ว้าว สวัสดีค่ะแม่ลิลลี่สาวผู้ไทยพอกะเทินนะจ้ามื้อนี้นะคะแม่ลิลลี่เฮ็ดขาไก่ตุ๋นซอสมะเขือเทศนะคะทาพอยังมีบัดเพิ่นเลิกงานมาเพิ่นสิได้กินข้าวเมนูที่ลิ้นสิลองเฮ็ดมื้อนี้นะคะมีส่วนประกอบและเครื่องปรุงแบบนี้เลยค่ะนี่ก็สิมีน่องไก่นะคะสีน่องก็มีหอมหัวใหญ่ซับเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะแล้วก็แครอทนะคะมีมะเขือเทศจ้ามีเกลือมีพริกไทยมีซอสมะเขือเทศแล้วก็กระเทียมสับมีซีอิ๊วขาวมีน้ำตาลมีน้ำเปล่านะคะที่จริงเพิ่นต้องมีซอสเห็ดหอมแต่ว่าลิ้นบ่มีซอสเห็ดหอมและสุดท้ายก็คือผักชีโรยหน้าจ้าเดี๋ยวไปลองเฮ็ดครั้งแรกกับแม่ลิลลี่ค่ะว่าผลสิออกมาเป็นจังใดขั้นตอนแรกของการทำนะคะลินจะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะปล่อยให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะใส่กระเทียมลงไปนะคะผัดกระเทียมให้หอมๆนิดหน่อยหลังจากที่ลิ้นพัดกระเทียมให้หอมเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวลิ้นก็จะใส่น่องไก่ลงไปจ้ะใส่น่องไก่ลงไปทีละน่องเลยนะคะเฮาสิพัดให้หนังไก่กรอบๆในจักหน่อยนะคะแต่ตอนนี้ต้องปิดไว้ก่อนเพราะว่าน้ำมันเพิ่นกระเด็นน้ำมันกระเด็นมากเลยค่ะจากนั้นนะคะพอหนังไก่เหลืองนิดหน่อยนะคะแล้วเราก็จะใส่หอมลงไปค่ะใส่หอมไปเลยนะคะแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะตามด้วยแครอทเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะจากนั้นเราก็ปรุงกันเลยนะคะอ่าลิ้นสิใส่ซอสมะเขือเทศลงไปจ้ะซีอิ๊วขาวค่ะตามด้วยน้ำตาลนะจ๊ะเกลืออีกนิดหน่อยพริกไทยจ้ะเราจะบดพริกไทยลงไปค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะผสมให้เข้ากันจ้ะค่ะเดี๋ยวเราสิเทน้ำเปล่าลงไปจ้ะตุ๋นเพิ่นไปเรื่อยๆนะคะด้วยไฟปานกลางจนกว่าน้ำเพิ่นสิเคี่ยวแล้วก็ลดลงกว่านี้ปิดฝาไว้ก่อนเลยจ้ะ ว้าว นี่เด้อจ้า ขาไก่ตุ๋นซอสมะเขือเทศของลิลลี่จ้า เตรียมไว้ให้พ่อใหญ่มีมื้อแลง น้ำกำลังเข้มข้นค่ะ เนี่ย น้ำกำลังงวดเข้างวดเข้านะคะ โอ้ย น่าอร่อยมากเลยค่ะ โอ้ ดูดูดูสีสันหน้าตาโอเคเลยนะคะ เมนูนี้ครั้งแรกจ้า <laughs> ดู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  ว้าว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวจัดใส่จานรอพ่อใหญ่มีเลยนะคะ เป็นได้ใดแน่เนาะจ้า หน้าตาขาไก่ตุ๋นซอสมะเขือเทศของแม่ลิลลี่เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้า สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้ามักถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่จ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า